ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เราว่าเฮียชิดหายไปนานเลยไม่เอาคลิปใหม่ๆมาให้ดูมั่งเลย วันนี้ก็ถือโอกาสขึ้นมาที่อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ก็แวะ ไปนอนที่จังหวัดลำพูน ไม่ใช่เราที่ขึ้นมาภาคเหนือวันนี้เนี่ยก็เพราะว่า ทางโรงงานเจ้าของ โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ จังหวัดลำพูนเนี่ย นะฮะเขาให้มาออกแบบให้มาเซตให้มาแนะนำช่าง ด้วยวิธีการที่ถูกต้องผมก็เลย ถือโอกาสเสร็จจากตรง ลำพูนแล้วก็เลยมาที่ดอยเต่าเลยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าบ้านบ้านแอ่นบ้านแอ่น ถนนเส้นฮอด แม่ตื่น อ่ะวิ่งมาอยู่ซ้ายมือซอยสามบ้านแอ่นเข้ามาเจ็ดร้อยเมตรก็จะเจอบ้านหลังนี้เลย นะฮะหลังเนี้ย เขาทำด้วยผนังแล้วก็หลังคาปิงปองทั้งหมดเลยเดี๋ยวแรกๆผมจะพาท่านผู้ชมไปดู รอบนอก เป็นยังไงแล้วก็จะถามเจ้าของบ้านว่า ร้อนๆขนาดนี้สี่สิบห้าองศานะครับท่านผู้ชมตอนนี้สี่สิบห้าองศาที่ดอยเต่าเนี่ยพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่า เย็นแล้วอยู่ได้จริงไหมไม่ใช่ ซื้อบ้านทำบ้านเป็นล้านแต่ต้องไปอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยเวลาแดดออกไม่ใช่เราเนี่ยมีเงิน เราต้องใช้เงินให้เป็นนะครับเอาเงินมาแล้วสร้างบ้านราคาเป็นล้านเนี่ยจะต้องอยู่ในบ้านได้เวลาแดดออก ไม่ใช่เวลาแดดออกต้องไปอยู่ใต้ต้นไม้ มันไม่ใช่ในสมการที่เราอยู่บนโลกมนุษย์ใบเนี้ยเราต้องอยู่ด้วย ความคิด ว่าจะใช้วัสดุอะไรจะทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขได้ยังไงนะครับวิธีคิด ไม่ใช่มีเงินเป็นล้านโอ้โหสร้างบ้านหลังนึงเป็นล้าน ปลูกบ้านทั้งทีก็ไม่ได้อยู่บ้านเวลาแดดออกต้องไปอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยไม่เอานะครับวัสดุของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่จดลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะว่าผนังเนี่ยทำยังไง มันถึงจะเย็นทำยังไงเนี่ยระยะคานห่างเนี่ยสี่เมตรห้าเมตรเนี่ยโดยไม่ต้องใช้ เหล็กไปรองรับมันห่างสี่เมตรถึงหกเมตรได้เลยนะฮะอย่างหลังเนี่ยเขาใช้หลังคาเนี่ยหนาสิบเซนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมมาว่า ภายนอกเป็นยังไงใช้สีอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายท่านผู้ชมวันนี้ละเอียดเลยหลังเนี้ยนะครับ นะฮะอันนี้ก็เห็นไหม คานตัวเนี้ยเขาใช้เหล็กสี่คูณสอง คานตัวเนี้ยเขาใช้เหล็กสี่คูณสอง แล้วก็ปล่อยชายคาหลังคาเนี่ยปล่อยเฉพาะหลังคานะครับออกมาจากคานตัวเนี้ยเมตรยี่สิบเลย โดยไม่ต้องไปออกเหล็กออกมารับหลังคาปิงปอง มันสามารถรับโหลดและรับน้ำหนักได้ลมมาก็ไม่ต้องกลัวมันปลิวเพราะว่าความหนาของหลังคาเนี่ย บวกรอนด้วยจะตกอยู่ที่สิบสองเซนเห็นไหมฮะ มันจะตัดกระแสลมเวลาลมพายุฤดูร้อนมาเนี่ยมันทำไมถึงไม่ปลิวอ่าหนึ่งนะเพราะว่าหลังคามันหนามันเลยตัดกระแสลมตัดแรงลมไม่ให้มาดูดเอาหลังคาปลิวได้นะครับแล้วก็เรื่องของการความร้อนอย่างเงี้ย เราออกแบบมาเนี่ยเห็นไหมฮะมันเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนะเวลาเจอความร้อนปุ๊บทางเดินของอากาศเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าการเดินของอากาศไหลผ่านได้มันเลยทำให้บ้านหลังเนี้ยภายในเนี่ย กันความร้อนแล้วเย็นจริงๆนะครับแต่ข้างนอกสี่สิบห้าองศาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในดูที่ว่า มันนอนแล้วนั่งกลางวัน ภายใต้อุณหภูมิภายนอกในสี่สิบห้าองศาเนี่ยเขาอยู่ได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินชมรอบบ้านก่อนเนี่ยผนังเห็นไหมฮะเป็นผนังสีเทาออกหม่นๆนิดๆเป็นเขาเรียกว่าสี สีลูไซต์สีลูไซต์คำว่าสีลูไซต์นี่คือซูมเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นเม็ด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 สีลูไซต์เหมือนเวลาเราซื้อรถยนต์มาเนี่ย เขาเรียกว่าสีลูไซต์ว่างั้นเถอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดู เห็นไหมฮะ เวลาเราตัดผนังกรีดเข้าผนังเขาก็จะเอาเฟรมอลูมิเนียมเนี่ย มาอม อมผนัง ตรงเฟรมข้างล่างเขาก็จะ หงายขึ้นแล้วก็เอาผนังเสียบลงไปแล้วก็ซีลซิลิโคน น้ำก็ไม่เข้าเห็นไหมฮะเนี่ย แล้วก็จากคานชั้นที่หนึ่งเนี่ยคานหนึ่ง ชนคานรับหลังคาเลยเห็นไหมฮะชนคานรับหลังคาเลยไม่ต้องไปทำเหล็กรัดคอล่างแล้วก็ รัดคอบนเราถึงจะไปใส่โต้นนี่นั่นตีนั่นตีนี่แล้วก็ตีนี่ตีนั่นเนี่ยมันวุ่นวายมันยุ่งยากไปหมดเห็นไหมฮะสังเกตดูเนี่ยหลังคาเราเนี่ยใช้เป็นฝ้าภายนอกไปในตัวไม่ต้องไปกลัวเรื่องผุเรื่องโดนน้ำบวมโลโดนน้ำแฉะแล้วก็บวมแตกหักหล่นลงมาเสียหายแล้วก็ หนูก็ขึ้นไปอยู่อาศัยร่วมกับเราถ้าเราไปตีฝ้าเห็นไหมฮะอันนี้คือข้อดีของหลังคากันร้อนปิงปองที่มันไม่ต้องเปียไปตีฝ้าเลยไปช่วยมันไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นฝ้าในตัวเห็นไหมยาวจากคานตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ยสี่เมตร ไม่ต้องมีคานรองรับก็ใช้หลังคาด้านล่างเป็นฝ้าไปในตัวเลย อันนี้เข้าใจ concept นะครับไม่ต้องกลัวปลิวเนี่ยเขาก็ผ่านฤดูร้อนมาแล้วตอนนี้ที่ผมมาในวันนี้อยู่ที่วันที่ยี่สิบแปดเมษายน พายุฤดูร้อนผ่านไปแล้วลูกสองลูกที่เนี่ยก็ไม่เห็นมันปลิวไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูด้านนอก อ่าตามผมมาเนี่ยนี่ด้านหลัง เนี่ย ช่างเขาไม่เคยทำเลยนะครับเนี่ยแต่ผมมาดูแล้ว เขาแค่ดูคลิปผมเขาก็ทำได้ไหมละเอียด เข้ามุมเข้าอะไรต่ออะไร ละเอียดดีมากเลยนะครับแล้วก็เจาะ ท่อเข้าไปเห็นไหมเขาก็ซีล ท่านผู้ชมครับผมบอกแน่นนักแน่นหนาว่าหลังคาปิงปองเนี่ยสามารถวางคานวาง ตรงห่างรับสี่เมตรห้าเมตรได้เลยความหนาสิบเซนได้ถึงหกเมตรนะครับได้ถึงหกเมตร เราไม่จำเป็นต้องไปใส่แต่ทีหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรกลัวหลังคาหักกลัวหลังคาตกท้องช้างอันนี้ไม่มีตกถ้าตกเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ เพราะความแข็งมันได้ แล้วเราก็ใส่เหล็กเห็นไหมรัดคอเสาวิ่งเสาชนเสาแล้วก็เอาหลังคาปูอย่างที่ท่านเห็นนี่เลยนะครับ แล้วก็ผนังเนี่ยตั้งตั้งจากพื้นเนี่ยชนคานบนเลยไม่ต้องไปใส่รัดคอกลัวมันปลิวไม่ใช่ เนี่ยเป็นพันๆหลังทั่วประเทศเนี่ยจนถึงต่างประเทศด้วยเนี่ยไม่เห็นมีหลังไหนปลิวเลยสักหลังหนึ่งเหตุผลก็เพราะว่าหลังคามันหนามันตัดกระแสลมแล้วความแรงของลมมันไม่มีแรงที่จะมาดูดเอาหลังคาท่านไปได้แล้วล่ะแต่ท่านต้องระวังเรื่องการออกเหล็กที่ไปชนกับเสาน่ะต้องอันนั้นต้องออกดีๆล็อกแน่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องห่างหนึ่งเมตรแล้วจากเนี้ยมันได้สี่เมตรเห็นไหมเนี่ยอ้าว งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมเดินตามผมเข้ามาจะพาเข้าไปชมภายในนะครับ ลูไซต์ขอใช้คำว่าสีลูไซต์ เนี่ยพอดีเจ้าของบ้าน นั่งอยู่ข้างในไม่กล้าออกไปนั่งนอกเนาะนั่งข้างนอกมันร้อนใช่ไหมเออเห็นไหมแกมานั่งข้างข้างในเนี่ยไปนั่งข้างนอกมันร้อนตอนนี้ข้างนอกอยู่อยู่ที่สี่สิบห้าองศาของวันที่ยี่สิบแปด เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอำเภอดอยเต่านะครับสี่สิบห้าองศาข้างนอกแต่เจ้าของบ้านเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ข้างในเป็นยังไงครับ
มันเย็นดีครับอยู่ข้างนอกเลยมันฮ้อนครับ <laughs> เลยเข้ามาอยู่ในบ้านนี่ครับ
เห็นไหมฮะได้ยินนะครับ พูดแอวเหนือให้ชาวเหนือ รู้หน่อยว่ามันดียังไง
เอ่อมาเอี้ยวพ่อนะครับบ้านครับถ้าข้าหอนไปข้าหอนมาพ่อนะครับมาพ่อมากอยด้วยนะครับบ้านของน้องผมครับครับ
เดี๋ยวจะถามช่างอ่าในช่าง อันนี้ช่างที่ที่ที่ทำบ้านหลังนี้เคยทำเคยเห็นวัสดุปิงปองแล้วเคยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยอะ
ไม่เคยอ่าขนาดไม่เคยเนี่ยยังฝีมือเนียนกิ๊กเลยถ้า ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะใช้บริการของช่างชื่อ
ช่างปรีดาครับ
ช่างช่างปรีดาช่างปรีดาก็เรียกใช้บริการในโซนภาคเหนือได้เห็นคุณปรีดาช่างปรีดาบอกว่าสามารถไปทำวัสดุปิงปองแบบเนี้ยให้ได้ทั่วภาคเหนือนะครับก็นี้ก็เลยอยากจะให้มีอะไรก็โทรถามช่างเขาเลยเลยปรึกษาช่างเขาได้เลยช่างปรีดานะครับเดี๋ยวท่านช่างปรีดาจะบอกเบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรช่างปรีดา
ครับศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งครับ
รับโทรศัพท์นะ
ครับครับ
อ่ะแล้วที่ผ่านมาหลังจากทำบ้านหลังนี้แล้วจากที่เราเคยทำอย่างอื่นมาแล้วมาทำบ้านปิงปองเนี่ยง่ายสะดวกรวดเร็วไหม
เร็วฝ่าครับแต่เราการวางแผนโครงสร้างต้องเป๊ะ
อ่าโครงสร้างก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยจากคานเมนจากนี่มานี่สี่เมตรอันนี้ห้าเมตรแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม สี่เมตรนะฮะอ่ะพาดูชมแต่ละห้องเลยว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมดกี่ห้องอ่ะลืมถามงบประมาณงบประมาณที่สร้างไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเลย
น่าจะอยู่ตั้งแต่รากฐานขึ้นมานี่อยู่ล้านนิดๆนะครับรวมรวมครับรวมตกแต่งอะไรหมดนะครับ
เอาตีไปหลังต้นๆ กระบุงกระเบื้องเครื่องน้ำสุขภัณฑ์คือสามารถหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เนี่ย
ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ร้านต้นๆ
ครับใช่
กว้างยาวเท่าไหร่กว้าง
เอ่อเดี๋ยวนะเอ่อ เก้าคูณ
สิบสอง
สิบห้าครับ
เก้าคูณสิบห้านะครับรวมระเบียงหรือยังสิบห้าตารางเมตร ยังไม่รวมอ่าต้องบวกระเบียงด้วยอีกสามเมตรก็
อ๋อระเบียงรวมแล้วครับ
เอารวมไปแล้วอ่ะสรุปก็คือโครงสร้างหลังนี้เนี่ยล้านต้นๆล้านหนึ่งอยู่ที่ล้านหนึ่งก็แล้วกันนะอ่ะ เก้าคูณสิบห้าเมตร รวมเบ็ดเสร็จหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยท่านก็ไปคูณไปหารเอาเลยว่าเอ้ย มีเงินสร้างบ้านตั้งล้านหนึ่งแต่เวลาแดดออก ได้เข้ามานั่งอาศัยในบ้านภายใต้อุณหภูมิภายนอกสี่สิบห้าองศาได้จริงไหมอย่างที่ท่านเจ้าของบ้านหรือน้องชายท่านเจ้าของบ้านก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาชมว่าแต่ละห้องมันมีทั้งหมดกี่ห้องบ้านหลังนี้นะครับอันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดู อ่านี่ เห็นไหมฮะอันนี้ภายในสีขาวหมดนะฮะหลักการของการอยู่บ้านปิงปองง่ายๆคือเปิดหน้าต่างให้อากาศไหลผ่านตลอดเย็นไม่ต้องห่วงว่างั้นเถอะ เนี่ยก็เปิดเอาพัดลมเป่าให้อากาศมันออกผมเพิ่งมาถ่ายเนี่ยแล้วเป็นฝ้าในตัวเนี่ยแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยแล้วก็ติดโคมไฟนะฮะแล้วก็ต้องเย็บรีเวทนะครับเหตุผลที่ว่าต้องให้เย็บเนี่ยเพราะว่าผืนบ้านทั้งหมดสิบห้าคูณเก้าเนี่ยมันจะต้องเย็บแผ่นหลังคาในติดกันเป็นผืนใหญ่ทั้งหมดเพื่อเป็นสเตย์ในตัว ไม่ให้บ้านมันโยกมันย้วยไม่ใช่ไปมุงเสร็จแล้วก็ให้มันแผ่นใครแผ่นมาเป็นอิสระอยู่นะเวลาลมกระชากแรงๆเนี่ยมันจะโยกจะย้วยแล้วมีสิทธิ์บินได้เหตุผลนะครับอ้าวมาดูห้องต่อไป นี่ ผนังอันนี้ก็เป็นลายไม้ ลายอันนี้ลายไม้สักลายไม้สักเข้มนิดๆนะครับนะฮะเนี่ยเป็นธรรมชาตินะฮะ นะฮะ อ่าอันนี้ก็คือห้องโถงเขาอ่ามาดูห้องที่สอง อ่าดูที่เนี่ยหนึ่งหนึ่งอ่าอันนี้ห้องนอนที่สอง ก็แบบเดียวกันกับห้องที่หนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมพอเข้ามาอยู่ข้างในแล้วเฮ้ยข้างนอกสี่สิบห้าข้างในเขามานั่งนอนเล่นกันสบายเลยเนี่ยอ่าอันนี้ห้องที่สามอันนี้ห้องที่สาม ห้องที่สาม ห้องสามแล้วเดี๋ยวพอมาดูห้องน้ำนิดนึงอ่ะ อ้าวห้องน้ำเขาก็ใช้ เป็นผนังปิงปองเห็นไหมอ่าเป็นผนังห้องน้ำไปเลยเลยในตัวนี่ อ่ามา ทีนี้ก็มาดูครัวสรุปบ้านหลังนี้มีทั้งหมด สามห้องนอนหนึ่งห้องโถงใหญ่แล้วก็หนึ่งครัว หนึ่งครัว นี่ หนึ่งครัว เนี่ยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมเขาเอาตู้โชว์มาแขวนได้อีกวิธีแขวนตู้โชว์ก็ไม่ต้องเรื่องเยอะใส่น็อต ผีเสื้อสามารถรับโหลดได้ประมาณเกือบร้อยตีไปร้อยกิโลแล้วกันนะเพราะว่าแรงดันเนี่ยของผนังปิงปองสูงสามเมตรสี่เมตรเนี่ยมันรับแรงดันได้ประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับ คำว่าสี่ร้อยกิโลหมายความว่าเอาหลังคาเอาเอาผนังปิงปองเนี่ยวางคานห่างสี่เมตรเนี่ยเอาข้าวสารสี่กระสอบไปวางเนี่ยมันไม่หัก ง่ายๆคิดคิดกันสลตะง่ายๆแบบนั้นนะครับวิธีเข้าวงกบเนี่ยมาดูนี่ วิธีเข้าวงกบนะครับ ก็จะเอาเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยอมผนังก่อนแล้วก็เย็บ rivet ติดกันเสร็จแล้วก็เอาวงกบไม้เนี่ยมาชนติดกับวงกบแบบนี้ก็กลายเป็นวงกบชนเฟรมอลูมิเนียมที่ไปอมผนังก็แข็งแรงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่ขยับเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย แข็งแรงยืนยัน อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าจะใช้วัสดุของปิงปอง ที่โรงงานผลิตสีคิ้วที่เดียวในประเทศไทยส่งทั่วประเทศและส่งไป รอบบ้านผ่านเมืองเราอันนี้คือสินค้าของคนไทย ขายไปทั่วโลก วิธีการเนี่ยที่จะดูว่าเป็นสินค้าของปิงปองส่งจากสีคิ้วหรือไม่เนี่ยดูง่ายๆหนึ่งดูบิล ดูบิลใบ cover ราคาเพราะว่าการสั่งซื้อกับสั่งทำสั่งตัด จะต้องวาดรูป สี่เหลี่ยมกั้นห้องสูงเอียงเท่าไหร่ ไปที่โรงงานฝ่ายขายแล้วฝ่ายขายเขาก็จะคิดประมาณราคาให้ก่อนว่าเนี่ยใช้แท่งคากี่แผ่นใช้ผนังกี่แผ่นเป็นเงินเท่าไหร่ค่าขนส่งเท่าไหร่ แล้วก็มัดจำนั่นแหละดูบิลใบนั้นถ้าบิลใบนั้นนะไม่มีหัวกระดาษของ ปิงปอง ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทปิงปองไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของปิงปองนะครับ
แล้ววิธีดูสินค้า
อ้าวก็ดูสินค้าก็ง่ายๆก็คือมันจะมีร่องเนี่ย ร่องอันเนี้ยมันจะเป็นทางเดินของอากาศ เนี่ยวิธีดูสินค้ามันจะเป็นร่องเนี่ยมันทำไมต้องเป็นร่องหนึ่งมันได้มิติได้ texture ของการ ตกแต่ง นะครับเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นทางเดินของอากาศเพื่อป้องกันการแตกร้าวเพื่อต้องการการดีดของเหล็กที่มันเจอความร้อนเจอเย็น แล้วก็ทางเดินของอากาศเนี่ยวิธีดูว่าแท้ไม่แท้แล้วก็แท้ไม่แท้อีกเรื่องนึงเอาคานห่างสี่เมตรแล้วให้ช่างเขาขึ้นไปเดินดูที่ถ้าหักก็แสดงว่าไม่ใช่ หรือถ้าอ่อนยวบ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 อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับของปิงปองถ้าวางคานห่างสี่เมตรเนี่ยจะ ยวบยวบอย่างนี้ไม่มีอ่าเดี๋ยวถามช่างก่อนช่างช่าง ช่างช่างถามนิดนึง อ่ามาถามช่างนิดนึงอ่า อีตอนอีตอนมุงเนี่ยตอนมุงเนี่ยขึ้นไปเดินได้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 ยังไง
อ๋อนั่งตั้งวงกินข้าวได้เลยครับ <laughs> ต่อช่วงครับแข่ง
ข้างบนเนี่ยนะ เออคานห่างๆเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวรับการยืนยันจากช่างแล้วนะครับว่าเนี่ยพอเขาไปเดินแล้วก็ตั้งวงกินข้าวกินน้ำบนบนไม่ต้องไปเดินลงมาแล้วก็ช่างก็ไม่ต้องเสี่ยง
ครับ
อ่าช่างไม่เสี่ยงในการ safety ความปลอดภัยของตัวเองด้วยเพราะว่า ไม่ต้องเอาไม้พาดไม่ต้องอะไร
ครับไม่ต้องครับเดินได้เลย
อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยหนึ่งช่างปลอดภัยในเรื่องของการติดตั้งการมุง ท่านสบายใจได้อ่างั้นก็ ขอ ไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าจะไปจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเขตสยามและรวมถึง ข้างบ้านพม่าเขมร ลาวแต่ลาวเนี่ยข้ามไป ยากก็เลยไม่ไปหวังกันเถอะมันมีทั้งเวียงจันทร์มีทั้ง เซโนมีทั้งไหนสั่งไปเยอะแยะเหมือนกันนะอันนี้ว่าเอา มีเวลาก็มาเฉพาะเที่ยวเมืองไทยก่อน นะครับโอกาสหน้าจะไปถ่ายต่างประเทศไหมท่านดูสวัสดีครับ